ฟังนะ มีเสียงอะไรเนี่ย
โอ้โห เสียงนั่นไพเราะจัง
เรามาดูชื่อของมันกัน
โลกนี้น่าอัศจรรย์จัง
เรามาเรียนรู้ต่อเถอะ
แท็บเล็ตอัจฉริยะ เปิดใช้งาน
ขาหลังที่แข็งแรง ขาหน้าที่แข็งแรง หงอนบนหัวของมัน หลังที่สูงตระหง่าน พาราซอโรโลฟัส พาราซอโรโลฟัสมีชีวิตอยู่ในช่วงยุคครีเทเชียส มันเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดใหญ่
พาราซอโรโลฟัสพิเศษจริงๆ มันสามารถเดินด้วยขาสี่ขาหรือสองขาหลังก็ได้
ถูกต้อง พาราซอโรโลฟัสมีการเดินที่ไม่เหมือนใคร มันเดินด้วยขาสี่ขาเมื่อออกหาอาหาร เพื่อที่จะก้มหัวหาพืชผัก เมื่อมันหนี มันสามารถวิ่งเร็วกว่าหากใช้สองขาหลัง
เจ๋งไปเลย
พาราซอโรโลฟัสมีอะไรอื่นอีกที่ไม่เหมือนใครนะ
โอ้ และมันมีส่วนหัวไม่เหมือนใคร มันมีเสาอากาศ
ฮ่าฮ่า นั่นมันไม่ใช่เสาอากาศ นั่นคือหงอนของพาราซอโรโลฟัส
หงอนมันทำอะไรได้
คุณรู้ไหมว่าพาราซอโรโลฟัสใช้หงอนทำอะไร กโจมตีใส่ไดโนเสาร์อื่น ขเปล่งเสียงพิเศษ คปล่อยคลื่นแสง ถูกต้อง
คุณตอบถูก
นักวิทยาศาสตร์คิดว่าหงอนของมันสามารถเปล่งเสียงคล้ายแตร พาราซอโรโลฟัสมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันด้วยหงอน พาราซอโรโลฟัสจะรับรู้เสียงจากลูกๆของตนได้ไว หากลูกๆหายไป
ลูกพาราซอโรโลฟัสสามารถเปล่งเสียงผ่านหงอนนั่น เพื่อให้คุณแม่พาราซอโรโลฟัสสามารถเจอมันได้
คุณตอบถูก เราไปดูกัน
ทุกคนเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่าคนที่ปอกไข่ได้สวยไม่ติดเปลือกจะเป็นคนที่สมหวังในความรัก โอ้โห
โอ้ย เจ้าพาราซอโรโลฟัสน้อยจอมซนหายตัวไป ลากคุณแม่พาราซอโรโลฟัสเพื่อตามหาลูกน้อยของมัน นั่นคือเสียงที่ลูกพาราซอโรโลฟัสส่งเสียงออกมา ทำได้เยี่ยมไปเลย พยายามตามหาตัวที่เหลือด้วย วิเศษ คุณเจอลูกพาราซอโรโลฟัสทั้งหมดแล้ว ขอบคุณนะ เจ้ากาฟนายได้เรียนรู้อะไรในสวนนี้บ้างแล้ว
โอ้ พาราซอโรโลฟัสสามารถเดินด้วยขาสี่ขาหรือสองขาหลังก็ได้ และมันเปล่งเสียงผ่านหงอนบนหัวของมัน พาราซอโรโลฟัสมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกันและกันด้วยเสียง
คุณตอบถูก เราไปกันต่อเถอะ
เรามาซ่อมแบบจำลองไดโนเสาร์กันเถอะ กาบกาบกาบ
เด็กๆ คุณเข้าใจไหม เรามาต่อเส้นกัน จะได้เห็นว่าเราจะวาดอะไรได้ พาราซอโรโลฟัส พลิกไพ่ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณเจอคู่ พาราซอโรโลฟัส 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 เรามาดูส่วนลำตัวของพาราซอโรโลฟัสกัน หัว ลำตัว แขนขา พาราซอโรโลฟัส คุณจบคอร์สแล้ว เยี่ยมมาก